เสียงชาวโซบาหน่อยแล้ว ไหนๆก็คืนวันศุกร์ครับ ตอนแรกนึกว่ามาผิดห้องหรือเปล่า เดินเข้ามาในห้องมองซ้ายมองขวา อาจารย์ธำรงศักดิ์สิงห์แดง33ยังอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่ามาถูกห้องก็ รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนมา ร่วมกันอยู่ณที่พรรคก้าวไกลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะเป็นพรรคการเมืองที่มีส่วนร่วมของประชาชนเยอะๆนะครับ แล้วมีการพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติ และการพูดคุยกันอย่างธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือการพูดคุยกันการที่ได้มีการกินมีการดื่ม แล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าจะต้องเอาความคิดฉันหรือความคิดฉันแต่เมื่อมันมีสุราและกับแกล้มเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คงจะได้มีโอกาสที่ได้พูดคุยกัน ก็เป็นความตั้งใจก็ตั้งใจว่าจะมี บรรยากาศอย่างนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณว่าที่นายกคนที่ 30 ของเราด้วยนะครับ อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมเยียนโซบาทอล์กนะครับ ก็อย่างที่พี่ทีม
ถูก ใช้สิทธิ์พาดพิงเรื่องSwiftie แล้วเรื่อง Taylor Swift ต้องขอบคุณน่าจะเป็น พี่น้องสื่อมวลชนน่าจะเป็น Momentum หรือ Matter นะครับที่ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับ Soft Power นี่มันกลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจขนาดไหนเนาะ มันคนมาใช้เวลาจะมาดู คอนเสิร์ตหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยตั๋วก็เป็นหมื่นกว่าต้องจองโรงแรมต้องใช้เงินทองในเศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยก็บอกว่าคนหนึ่งเนี่ยตั้ง 40,000 กว่าบาท ถ้าที่อเมริกา Eras Tour เนี่ย 1.7 แสนล้านบาทต่อทัวร์หนึ่งของ Taylor Swift เพราะฉะนั้นอย่ามองเบาว่ามันเป็นเรื่องแค่อุตสาหกรรมentertainment หรือว่าเป็นแค่นักดนตรีคนหนึ่งแต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจและมีโซ่มูลค่าเศรษฐกิจที่ลงลึกไปจนถึงรอบๆคอนเสิร์ตรอบๆโรงแรมที่ถูก book เต็มหมดเลยพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผู้นำน่าจะมี วิธีคิดแบบนี้อยู่บ้างนอกจากการบริหารที่เป็นแค่ hard power เนอะแต่มันก็ต้องมี soft power เป็นในตัวด้วย
โอเคครับ และนี่คือการขยายความการทวีตหา Taylor Swift นะครับ
สุขอะไรก็ได้
อะไรก็ได้โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ทีมนะครับ ขอบคุณอาจารย์ธำรงศักดิ์ก็ทักทายกันประมาณนี้ อันนี้ก็คือช่วงท้ายเวทีแล้ว เราก็กำลังจะปิดเวทีเดี๋ยวสำหรับทุกท่านนะครับ ก็ยังสามารถนั่งชิลดื่ม
ยังไม่ได้ให้พี่พูดอะไรกับอาจารย์ธำรงศักดิ์สักหน่อย
พูดคุยกันได้ อ่ะโอเคได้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 ครับ โอเคเชิญเชิญครับเชิญครับ
ก็ผมคิดว่าผมเป็นสสหรือเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้นแล้วนะครับตอนที่มีอบรมสสอนาคตใหม่นะครับตอนนั้นก็เพิ่งเป็นประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็กลายเป็นเรื่องที่สนุกได้ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกประทับใจอาจารย์มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เวลาอ่านวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ตอน รัฐประหาร2476ป่ะ 75 76 ช่วงนั้นใช่ไหมครับที่เป็นอันแรกๆของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็วิเคราะห์ผู้นำมาเรื่อยๆก็ทำให้ผมเนี่ยสนใจในเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะของการเมืองไทย แล้วในเวลานั้นเนี่ยก็ได้เจอนักการเมืองที่ผมถือเป็น ตัวอย่าง อยู่อีก 2-3 คนเนาะที่มีโอกาสมาอบรมในวันนั้นนั่นก็คือ อาจารย์อุทัยพิมพ์ใจชน อายุน้อยกันหมดในการที่จะไปตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าอายุสส อาจารย์อุทัยพิมพ์ใจชนที่ตอนนี้แกพูดอะไรก็ยังรู้สึกพิมพ์ใจอยู่นะ แกก็บอกว่าแกเป็นประธานสภาอายุน้อยกว่าผู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนาะที่เป็นทั้งรัฐมนตรีหลายหลายครั้งรวมถึง เป็นหนึ่งใน3 สสที่ฟ้องศาลอาญา ต่อต้านรัฐประหารใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้รู้สึกเมืองใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกมีกำลังแล้วก็ติดคำถามอาจารย์อยู่คำหนึ่งอาจารย์ถามบอกว่า นักการเมืองระดับโลกชอบใครแล้วก็ มีอยู่2คนก็อาจารย์คนหนึ่งก็คือ เปเป้คือประธานาธิบดีอุรุกวัยนะครับโฮเซ่มูฮิคานะครับก็เป็นประธานาธิบดีของอุรุกวัยที่มาจากชนชั้น เกษตรกรก่อนแล้วก็เป็นหนึ่งในกอริลลาสมัยที่สู้สมัยโอ้โหผมยังไม่เกิดนะครับคนที่สองก็คืออเลนจอห์นสันเซอรีฟนะครับก็เป็นประธานาธิบดีไลบีเรีย แล้วก็จบเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยที่อเมริกาก็เป็นคนที่ต่อสู้กับระบบเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้มาเยอะพอสมควรอันนี้ก็
ขอให้ทำธำรงศักดิ์โพลไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอก เวที talk ของเราก็อาจจะตัดจบประมาณนี้มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ ปิดเวทีไม่มีแล้วโอเคครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางพี่ทีมด้วยนะครับ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมมาพบปะกันนะครับ ก็ สำหรับหัวข้อของเราวันนี้นายกทอล์กนะครับของโซบาทอล์กครั้งที่หนึ่งก็อาจจะต้องขอจบเท่านี้แต่ว่า ไหนๆขอมี interact กับคนดูสักนิดหนึ่งกล่าวว่าจะถามตั้งนานเลยไม่ได้ถามนะฮะพูดถึงนายกแล้วนะนายกทอล์กครับถ่ายรูปรวมกันข้างหน้าด้านนี้นิดหนึ่งนะฮะเชิญอาจารย์ธำรงศักดิ์ด้วยนะครับ นะครับ ก็ต้อง อาจารย์